สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ วันนี้แล้วนะคะ ที่บอสตั้มนะคะจะมาเผยโฉมหน้านะคะ ไม่รู้ว่าน้องคนนี้จะได้เป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของค่ายกรุงเทพบันเทิงศิลป์หรือเปล่านะคะ แต่ยังไงนั้นรู้แต่ว่าน้องคนนี้น่ารักแล้วก็เก่งมากค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะมีไลฟ์สดคู่กับบอสตั้มด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องกันเลยค่ะ
มืออื่นมือฮื้อนี่นางเอกสิมาเล่นน้ำผู้หนึ่งนะครับผมโอ้แต่ว่าเบิ้งแล้วกะผู้งามเสียงดีนะครับผมบ่ทันในหอดวันออดิชั่นดอกนะครับผมแต่ว่าสิให้น้องมาเล่นน้ำนะครับสิให้น้องมาเล่นน้ำสิให้น้องมาพบปะกับพี่น้องแฟนๆนะครับแฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผมมาเบิ้งซอยกันก่อนวันออดิชั่นนะครับผมก่อนวันออดิชั่นว่าทุกคนจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะครับผมไปเล่นอยู่ไซไปล่ำอยู่ไซกะหอบมาไล่ตามไปทุกแห่งน้องยุกิมาหรือเปล่าน้องยุกิไม่ได้มาสิครับ <laughs> ฝากลูกคอกล่อมแฟนรอเลยครับรอนะ support น้องด้วยนะครับผมอย่าลืม support น้องด้วยนะครับว่าแมนสิ support น้องหรือว่าเสียน้องมา support เจ้าของตีแฟนคลับน้องเยอะมากนะแฟนคลับน้องเยอะมากนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุบุสุคนค่ะ วันนี้นะคะพบกับหลันสุณิสาคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือบรรยากาศดีๆพี่น้องค่ะเอาเพลงมวนๆมาฝากตอนพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้หลานน้ำแน่เด้อ งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่นยังจำได้ไหมแฟนที่ตามจีบน้องต่างจ้องมองตากันนั่งดูหมอลำหนาวหนาวถอดเสื้อหนาวให้กันคิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยพี่เคยเอาใจงานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มากับพัญญาลูกติดน้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟหากพี่จะทักพี่รักก็กลั วเมียน้อยใจ
น้องรันน่ารักมากๆเลยนะคะ ทั้งสวยทั้งเสียงดีแล้วก็น่ารักมากๆด้วย ถ้าได้ร่วมงานกันกับบอสตั้มบอกเลยนะคะว่าดังเป็นพลุแตกแน่นอนค่ะ น้องรันไม่ธรรมดาเลยนะคะ เป็นทหารหญิงด้วยนะคะ แล้วก็ยังเคยไปประกวดรายการร้องเพลงหลายรายการมากเลยนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีๆจากเพจของกรุงเทพบันเทิงศิลป์แล้วก็ของน้องรันสุณิสานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ